พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าขับให้เด็กมันดูอ่ะมันเป็นยังไง เฟร์นานโด อลองโซแชมป์โลก F1 2 สมัย ที่แม้ว่าอายุอานามของเขาจะปาเข้าไปถึงหลักสี่แต่ยังเร็วชนิดที่ว่าดุดันไม่เกรงใจวัย เรื่องราวในครั้งนี้ก็เลยต้องว่ากันที่เฟร์นานโด อลองโซเนี่ยแหละครับ นักซิ่งที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเทพ หลายๆคนบอกว่าเป็นตัวแสบของวงการ กว่าจะมาถึงจุดนี้ เขามีเส้นทางอย่างไรบ้าง และทำไมเขาถึงได้รับสมญานามว่าเทพ
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม JBP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวเรื่องกรรมทั้ง2ล้อ4ล้อไม่ว่าจะในสนามแข่งบนท้องถนนในภาพยนตร์ซีรีส์มังงะอนิเมะมีมารับชมรับฟังกันที่นี่เช่นเคยนะครับ และก่อนอื่นเลยฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดหากท่านชอบใจกับเรื่องราวในครั้งนี้กด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube ที่ตอนนี้กำลังทะยานก้าวเข้าสู่ 700,000 Subscriber ด้วยนะครับผม ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของนักกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะชนิดไหนไม่ว่าจะคนใด มักจะมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเป็นแรงผลักดันเป็นแรงสนับสนุนเสมอ แต่สำหรับเฟร์นานโด อลองโซนักซิ่งชาวสเปนจากเมืองโอเบียโดเนี่ยเรื่องราวของเขาเนี่ยอาจจะใช้คำแบบนี้ได้ครับมีวันนี้เพราะพี่ให้เพราะว่าจุดเริ่มต้นของอลองโซในการเข้าสู่กีฬาแข่งรถเนี่ยไม่ได้เริ่มที่ตัวเองครับผมมันเริ่มจากคุณพ่อ คุณพ่อของเขาชื่อว่าโฮเซ่เนี่ยเป็นอดีตนักแข่งรถโกคาร์ทสมัครเล่น เขาต้องการส่งต่อ passion ในกีฬาความเร็วให้กับลูกๆของเขา ก็เลยลงทุนนะสร้างรถโกคาร์ทขึ้นมาเอง โดยรถคันนั้นเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เป็นของขวัญกับลอเรน่าลูกสาวคนโต เหตุการณ์มาพลิกผันครับ เพราะว่าลอเรน่าเนี่ยไม่สนใจในกีฬาแข่งรถ กลับกลายเป็นน้องชายอย่างเฟร์นันโดที่อายุน้อยกว่าถึง 5 ปี แล้วพอปีนเข้าไปในรถคันนั้นได้ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่ 2 ขึ้นมาทันที กลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยก็เลยต้องเหนื่อยขึ้นอีกนิดหน่อยครับในการ modify ดัดแปลงรถที่เดิมเนี่ยสร้างไว้ให้กับลูกสาวคนโต มาเป็นรถของลูกชายคนเล็ก การเริ่มต้นในเส้นทางสายนักซิ่งของเฟร์นานโด อลองโซเนี่ยนับได้ว่าค่อนข้างจะยากลำบากไม่น้อยครับ เพราะว่าบ้านตระกูลอลองโซเนี่ยไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยอะไรนัก เป็นเพียงชนชั้นแรงงานธรรมดา ซึ่งทุกท่านทราบกันดีฮะว่ากีฬารถแข่งเนี่ยใช้ทุนทรัพย์มากขนาดไหน มันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยทั้งครอบครัวและตัวเฟร์นานโด อลองโซเองเนี่ยต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำรถแข่ง ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ยางรถแข่งเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะมีทั้งยาง slick ที่เอาไว้วิ่งในถนนแห้ง กับยาง wet ที่เอาไว้วิ่งในถนนเปียก แต่ครอบครัวอลองโซไม่มีเงินซื้อยาง wet เอาไว้วิ่งถนนเปียกครับ พวกเขาก็เลยต้องเอายาง slick เนี่ยแหละเซ็ตที่เก่าๆหน่อย มากัดดอก เพื่อให้วิ่งลุยสภาพสนามสภาพถนนที่เปียกได้อะไรประมาณนี้ แต่ถึงกระนั้นครับฝีไม้ลายมือในการซิ่งของ เฟร์นานโด อลองโซเนี่ยคือของจริง เพราะว่าเขากวาดแชมป์โกคาร์ทในระดับเยาวชนเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่ระดับประเทศจนไปถึงการคว้าแชมป์โลกโกคาร์ทในระดับเยาวชนเมื่อปี 1996 ปี 1999 ครับอลองโซเลื่อนชั้นสู่การแข่งขันรถล้อเปิดเป็นครั้งแรกในรายการยูโรโอเพ่นและเขาก็สามารถคว้าแชมป์ประจำปีได้ทันที นั่นเลยทำให้พี่คนที่สองเข้ามาในชีวิตของอลองโซ พี่คนนั้นมีชื่อว่าฟลาวิโอ บีอาโตเรนี่คือหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลของวงการความเร็ว เป็นผู้จัดการเป็น team boss ของทีมรถแข่งเบเนตองในอดีต หรือในเวลาต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเรโน บีอาโตเร่ถูกใจฝีไม้ลายมือการซิ่งของเฟร์นานโด อลองโซอย่างมาก เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ รวมถึงหาลู่ทางหาเส้นทางก้าวเข้าสู่เวที Formula วันโดยไปได้กับทีมมินาดีเริ่มจากการเป็นนักแข่งทดสอบก่อนในปี 2000 ก่อนที่ในปี 2001 เฟร์นานโด อลองโซจะได้ก้าวขึ้นเป็นนักแข่ง F1 อย่างเต็มตัว จริงอยู่ครับที่ผลงานในปีแรกของอลองโซกับ F1 เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นัก ไม่มีคะแนนสะสมเลยแม้แต่แต้มเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงด้วยก็คือว่ามินาดี้ทีมที่อลองโซอยู่ในตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมปลายแถวใน F1 เงินทุนน้อยรถไม่เร็ว แต่ในหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ หนอลองโซก็จบการแข่งขันแบบพอจะมีลุ้นแต้มอยู่บ้าง ผลงานเหล่านั้นเนี่ยมันสะท้อนว่าเฟร์นานโด อลองโซสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักแข่งระดับหัวแถวของ F1 ได้ หากมีรถที่ดีพอ นั่นทำให้บีอาโตเร่เนี่ยตัดสินใจเอาเฟร์นานโด อลองโซเก็บเข้ากรุไปก่อน 1 ปี ไปเป็นนักแข่งทดสอบให้กับทีมเรโนทีมที่เขาเป็นบอสของทีมอยู่ เพื่อขัดเกลาประสบการณ์ฝึกฝนฝีมือ จนพร้อมแล้วก็ผลักดันก้าวขึ้นเป็นนักแข่ง F1 อีกครั้งในปี 2003 ในตอนนั้นนี่ถ้าเกิดแฟนกีฬาความเร็วยังจำกันได้ค่อนข้างจะดราม่าไม่น้อยทีเดียว เพราะว่า เฟร์นานโด อลองโซเนี่ยไปแทนที่ของเจนสัน บัตตันนักแข่งชาวอังกฤษที่มีประสบการณ์มากกว่า แต่บีอาตอเร่พูดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเวลาก็จะตอบเองแหละว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่ และคำตอบนั้นไม่ต้องรอกันนานเลยครับ เพราะเพียงแค่ปีแรกที่ขับให้กับทีมเรโนเท่านั้นเฟร์นานโด อลองโซสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันได้ทันที และชัยชนะครั้งนั้นมันสร้างสถิติเป็นนักแข่ง F1 อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นที่สามารถคว้าชัยชนะการแข่งขันได้ด้วยวัยเพียง 22 ปี 26 วัน ยุค 2000 ต้นๆ แฟนๆกีฬาความเร็วน่าจะทราบกันดีว่านี่คือยุคที่ Ferrari ทีมม้าลำพองจากประเทศอิตาลีกำลังครองความยิ่งใหญ่ในวงการ F1 อย่างไร้เทียมทาน เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมิเชล ชูมัเกอร์นักซิ่งชาวเยอรมันระดับตำนานคว้าแชมป์โลก F1 กับทีมม้าลำพอง 5 ปีซ้อน ระหว่างปี 2000 ถึง 2004 ทว่าในปี 2005 ครับเฟร์นานโด อลองโซที่สั่งสมประสบการณ์มากำลังเข้าที่แล้ว และเรโนโดยฟาวิโอ เบียโตเร่ก้าวขึ้นมาท้าทายตำแหน่งแชมป์โลกอย่างเต็มตัว ด้วยสไตล์การขับขี่ของอลองโซที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างบ้าดีเดือดไม่น้อย ถึงรถจะไม่เร็วพอแต่เขาใช้ฝีมือช่วยในการทำให้รถมันเร็วขึ้นกว่าเดิมได้ บวกกับรถแข่งที่ถูกสร้างมาอย่างไร้ที่ติ ในปีนั้นหากจำกันได้เฟอร์รารี่ของมิเชลชูมัเกอร์เริ่มจะ drop ลงไปเล็กน้อย ในขณะเดียวกัน ตอนนั้นมีอีกหนึ่งคนที่เป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์โลก คิมี่ไรโคเนนที่สมัยนั้นยังอยู่กับทีมแมคคาเรนแต่รถแมคคาเรนก็ไม่ค่อยจะทนทานเท่าไหร่นัก บทสรุปลงเอยในฤดูกาล 2005 ของ F1 เฟร์นานโด อลองโซขึ้นโพเดียมถึง 15 สนาม 7 สนามในนั้นคือชัยชนะ คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง เป็นแชมป์โลก F1 อายุน้อยที่สุดณเวลานั้น ด้วยวัยเพียง 24 ปี 59 วัน ฟอร์มเทพของอลองโซยังไม่หมดแค่นี้ ปีต่อมาปี 2006 เฟร์นานโด อลองโซยังคงโชว์ฟอร์มเทพอีกปี 9 สนามแรกของฤดูกาล อลองโซคว้าแชมป์ 6 race เข้าไปอันดับ 2 อีก 3 race จบฤดูกาลบทสรุปเป็นเช่นเดิมครับ เฟร์นานโด อลองโซคว้าแชมป์โลก และเป็นแชมป์โลก 2 สมัยติดต่อกันทว่าหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับ สารพัดเรื่องราวดราม่าถาโถมเข้าใส่เฟร์นานโด อลองโซอย่างหนักหน่วง เริ่มตั้งแต่การตัดสินใจย้ายทีมไปอยู่กับทีมแมคคาเรนในปี 2007 ในตอนนั้นหลายๆคนมองว่าเป็น dream team เลยครับ ทีมแมคคาเรนในตอนนั้นมีรถที่เร็วอันดับต้นๆของ grid เฟร์นานโด อลองโซเป็นแชมป์โลก 2 สมัย แล้วมี rookie ปีหนึ่งที่หลายๆคนมองว่านี่คือว่าที่แชมป์โลกอย่างลูอิสแฮมิลตัน หลายๆคนมองว่านี่น่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในการทำให้แมคคาเรนครองความยิ่งใหญ่ในวงการ F1 แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย มีปัญหาตั้งแต่ทีมเลยครับ ทีมแมคคาเรนเจอข้อหา Spygate กับการได้มาซึ่งข้อมูลอันเป็นความลับของทีมคู่แข่ง พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันประเภททีม แต้มประเภททีมเป็นศูนย์แต่ยังดีที่นักแข่งทั้งสองคนยังมีลุ้นแชมป์โลกได้ในฤดูกาลนั้น และโดนปรับอีก 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่เพียงเท่านั้นครับ อลองโซกับแฮมิลตันยังก่อสงครามเย็นภายใน garage กลายเป็นปัญหาหนักหน่วง ถึงขั้นขนาดที่ว่ามีจังหวะที่ทั้งคู่ไม่ยอมกันในระหว่างการแข่งขันจริงมาแล้ว จากที่หลายๆคนมองว่าเป็นการประสานงาน คู่นี้ประสานงาครับ บทสรุปลงเอยคือทีมแมคคาเรนจากที่มองว่าจะได้แชมป์โลกประเภทนักขับ เสียตำแหน่งแชมป์โลกประเภทนักขับด้วย ไปให้กับคิมี่ไรโคเนนซึ่งตอนนั้นอยู่กับทีมเฟอร์รารี่เรียกได้ว่าเป็นการเสียแชมป์โลกแบบหน้าตาเฉยเลยทีเดียว เพราะว่าในปีนั้นคิมี่คว้าแชมป์โลกโดยมีคะแนนเหนืออลองโซและแฮมิลตันเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น จากปัญหาดราม่ามากมายอลองโซต้องออกจากทีมแมคคาเรนโดยที่อยู่กับทีมได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันการย้ายกลับมาอยู่กับต้นสังกัดเดิมอย่างเรโนอีกครั้งในปี 2008 ก็ยังไม่วายมีดราม่าครับ ดราม่าที่ว่านั้นมีชื่อว่า Crash Gate มันเริ่มตั้งแต่ฟาบิโอ บิอาตอเร่อีกแล้วครับ เพราะว่าบิอาตอเร่นั้นถูกกล่าวหาว่า สั่งการให้ teammate ของเฟร์นานโด อลองโซเวลานั้นอย่างเนลสันปิเก้จูเนียร์ซิ่งรถชนกำแพง เพื่อเรียก safety car มา และเพื่อให้เฟร์นานโด อลองโซชนะการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ในปี 2008 คำตัดสินออกมาคือบีอาตอเร่ถูกแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการความเร็วตลอดชีวิต แต่โทษนี้ถูกกลับคำตัดสินในเวลาต่อมานะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ปี 2010 เฟร์นานโด อลองโซย้ายทีมมาอยู่กับ Ferrari ทีมม้าลำพอง งานนี้ Ferrari ถึงกับทุ่มทุนสร้างขนาดหนัก ด้วยการที่ว่าต้องจ่ายเงินให้กับคิมี่ไรโคเนนซึ่งจริงๆเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับ Ferrari อยู่ ให้ไม่ต้องมาแข่ง เพื่อเอาเฟร์นานโด อลองโซมาเป็นนักแข่งของทีม ปรากฏว่าถึงแม้ทางอลองโซเนี่ยจะพยายามเค้นรถแล้วเค้นรถอีก จนคว้าชัยชนะในการแข่งขันหลายต่อหลายครั้ง แต่ F1 มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักขับอย่างเดียว F1 เป็นกีฬาที่รถมีผลต่อชัยชนะไม่น้อยครับ และรถของ Ferrari นั้นไม่เร็วพอที่จะสานฝันให้เฟร์นานโด อลองโซคว้าแชมป์ ยิ่งในปี 2014 นี่ยิ่งหนักหนาสาหัสเข้าไปใหญ่ครับ อลองโซคว้าชนะในการแข่งขันไม่ได้เลย ขึ้นโพเดียมได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่หายนะของเฟร์นานโด อลองโซในการแข่งขัน F1 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะการกลับสู่แมคคาเรนหน 2 ในปี 2015 นี่แหละครับ ฝันร้ายสมบูรณ์แบบ ในตอนนั้นแมคคาเรนเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ Honda เป็นปีแรก แล้วเครื่องยนต์ Honda มีปัญหาหนักหนาสาหัสมากๆ ไม่แรงไม่ว่าไม่ทนอีกต่างหาก แต่อันเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องโทษรอนเดนิสบอสของทีมแมคคาเรนณเวลานั้นด้วย ที่เข้ามาแทรกแซงในการสร้างเครื่องยนต์ของ Honda บังคับทาง Honda ให้ดัดแปลงเครื่องยนต์ให้เข้ากับตัวรถที่แมคคาเรนสร้างไว้ แต่จะให้ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่ครับ ทุกอย่างมาสะท้อนในการแข่งขัน ในช่วงนั้นเนี่ยเฟร์นานโด อลองโซและทีมแมคคาเรนไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว อย่าว่าแต่ชัยชนะเลยครับ มันเลยทำให้อลองโซเนี่ยเหลืออดบ่น Honda เรื่องเครื่องยนต์หลายต่อหลายครั้ง ที่สำคัญที่สุดมันคือการวิทยุบ่นระหว่างการแข่งขัน ซึ่งวิทยุนั้นจะถูกตัดขึ้นมาสู่การถ่ายทอดสดด้วย หลายๆคนน่าจะจำวอในตำนานได้ GP2 Engine GP2 อ่ะ
GP2 engine GP2.
เรื่องนั้นเกิดขึ้นที่ซูซูกะประเทศญี่ปุ่นในปี 2015 และซูซูกะนั้นคือสนามบ้านของ Honda เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเฟร์นานโด อลองโซจุดไฟเผาบ้านแมคคาเรนและ Honda อย่างหนักหน่วง ถึงแม้ว่าแมคคาเรนเนี่ยจะพยายามเอาใจอลองโซอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในตอนปี 2017 แมคคาเรนตัดสินใจครั้งใหญ่ครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ในปี 2018 จาก Honda มาเป็น Renault เพื่อหวังว่าจะยื้ออลองโซให้อยู่กับแมคคาเรนต่อไป ในตอนนั้นนี่หากจำกันได้ เกิดดีล 3 ทีม แมคคาเรนได้เครื่องยนต์เรโนในขณะที่เรโนได้คาร์ลอสไซจูเนียร์นักแข่งชาวสเปน ซึ่งตอนนั้นอยู่กับทีมโตโรรอโซขณะที่โตโรรอโซได้เครื่องยนต์ Honda มาใช้งานแทนในปี 2018 แต่นั่นแหละครับ ถึงแมคคาเรนจะพยายามเอาใจอลองโซอย่างเต็มที่ แต่ผลงานมันก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างที่อลองโซคาดหวังไว้ เพราะในความคิดของเฟร์นานโด อลองโซเมื่อเขาลงสนามแข่งขัน เขาหวังถึงชัยชนะเสมอ และนั่นทำให้อลองโซตัดสินใจครับ จบฤดูกาล 2018 เขาตัดสินใจอำลา F1 แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวไม่ได้ปิดโอกาสในการกลับมา หากไฟในตัวนั้นลุกโชนอีกครั้ง และสิ่งที่เขาทำในการฮิลตัวเอง ในการฟื้นฟูตัวเองก็คือการเปลี่ยนประสบการณ์ไปแข่งขันรายการอื่นบ้าง เรื่องดังกล่าวหากจำกันได้ครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 แล้ว ระหว่างที่อลองโซยังแข่ง F1 กับทีมแมคคาเรนอยู่นั่นแหละครับ เจ้าตัวตัดสินใจครับข้ามฟากไปชิมลางการแข่งขันอินดี้คาร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในรายการ Indianapolis 500 หรือ Indy 500 นั่นเอง ใน Indy 500 ปี 2017 นั้นเนี่ยอลองโซไม่จบการแข่งขันนะครับ เครื่องยนต์ Honda พังอีกแล้วครับ ต้องอธิบายนิดนึงครับว่าใน Indy Car เนี่ยมีเครื่องยนต์อยู่ 2 เจ้าในณเวลานั้น รวมถึงในปัจจุบันด้วยครับ ก็คือ Chevrolet และ Honda ในตอนนั้นแมคคาเรนไปผูกสัมพันธ์กับทีมที่ใช้เครื่องยนต์ Honda อยู่ ก็เลยรถเป็นเครื่องยนต์ Honda ตามไปด้วย แต่ในเวลาต่อมาแมคคาเรนส่งทีมลงแข่งเอง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์เชฟโรเลตนะครับผม ในตอนนั้นเครื่องยนต์ของ Honda พังครับ แต่ในการแข่งขัน Indy 500 ปี 2017 นั้น อลองโซมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เขานำการแข่งขัน มันเริ่มปลุกไฟในตัวขึ้นมา ถ้าได้รถที่ดีพอเขาสู้ได้เสมอ และมันก็ยังเป็นหนึ่งในภารกิจของอลองโซนะ เขากลับมาลงแข่งขัน Indy 500 อีก 2 ครั้งในปี 2019 และ 2020 กับทีมแมคคาเรนเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ชนะการแข่งขันเช่นเคย ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ไปลงสนามในการแข่งขันประเภท Endurance หรือการแข่งขันแข่งความอึดทั้งรถและคนนะฮะ ไปลงทั้งในรายการ Daytona 24 ชั่วโมง คว้าแชมป์ด้วยนะในปี 2019 แล้วก็ไปลงใน WEC หรือว่า World Endurance Championship กับทีม Toyota คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ไม่เพียงเท่านั้นหนึ่งในสนามปฏิทินการแข่งขันเลอมอง 24 ชั่วโมง อลองโซคว้าแชมป์ปี 2018 และ 2019 เรียกได้ว่า Triple Crown ของวงการ MotorSport 3 รายการโมนาโกกรังปรีซ์เลอมอง 24 ชั่วโมง อินดี้ 500 อลองโซเก็บไปแล้ว 2 ใน 3 ครับ คือโมนาโกกรังปรีซ์และเลอมอง 24 ชั่วโมง ขาดเพียงแค่อินดี้ 500 รายการเดียว ซึ่งเชื่อว่าอลองโซน่าจะตามไปเก็บให้ได้ในอนาคตอันใกล้ แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับ อลองโซไปลงแข่งขันทางฝุ่นอีกด้วย กับดาก้าแรลลี่แรลลี่สุดหฤโหดของโลกกับทีมโตโยต้าในปี 2020 ถึงแม้จะไม่ชนะแต่จบการแข่งขันในอันดับ 13 ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาครับ มันเริ่มจุดไฟในตัวอลองโซขึ้นอีกครั้ง และในปี 2021 เขาประกาศ return สู่วงการ F1 พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าขับให้เด็กมันดูอ่ะมันเป็นยังไง ปี 2021 เฟร์นานโด อลองโซตัดสินใจกลับมาแข่ง F1 อีกครั้ง และเป็นครั้งที่ 3 ครับ ที่อลองโซลงเอยกับทีมเรโน แต่ในปี 2021 นั้นเปลี่ยนชื่อเป็นอัลปีนแล้ว แต่สำเนียงฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศของทั้งเรโนและอัลปีนเนี่ยออกเสียงว่าอัลปีนเนี่ยถึงแม้จะมีข้อสงสัยจะมีข้อครหาจากหลายคนว่าในวัย 40 ปีของเฟร์นานโด อลองโซเนี่ยมันจะยังมีน้ำยาอยู่หรือเปล่า แต่ผลงานในฤดูกาล 2021 ของอลองโซ ตอบคำถามได้เกินพอครับ หลายๆคนน่าจะจำได้ฮังการีนกรังปรีซ์เฟร์นานโด อลองโซไล่บังเซอร์ลุยส์แฮมิลตันแชมป์โลก 7 สมัย ชนิดแบบบังทุกโค้ง ถึงแม้ที่สุดแล้วจะพลาดท่าโดนแฮมิลตันแซง แต่การยื้อของอลองโซนั้นยื้อได้นานพอที่จะช่วยให้ teammate อย่างเอสเตบันโอคอน ชนะการแข่งขัน F1 ครั้งแรกในชีวิต ไม่เพียงเท่านั้นอลองโซยังสามารถขึ้นโพเดียมได้ซะด้วย ในวัย 40 ปีเนี่ยแหละครับ เป็นการขึ้นโพเดียมที่ประเทศกาตาร์นี่คือโพเดียมแรกของอลองโซในรอบ 7 ปีเลยทีเดียว และถึงหลายคนจะมองว่าการได้ขึ้นโพเดียมเนี่ยมันก็ดีเกินพอแล้วสำหรับนักแข่งวัย 40 ปี ในวัยที่เรียกว่าสำหรับ F1 นะ เรียกว่าไม้ถึงฝั่งด้วยซ้ำเพราะขนาดวัย 30 กว่าปีเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าแก่เกินแกงแล้วที่จะลงแข่งใน F1 แต่เฟร์นานโด อลองโซไม่คิดเช่นนั้นครับ เขาลงสนามโดยมีชัยชนะเป็นเป้าหมายเสมอ และที่สำคัญที่สุด ถ้ายังมีความสุขกับการแข่งขันอยู่ จะรีบเลิกไปทำไมล่ะ ที่สุดแล้วครับ ดราม่าชามโตเกิดขึ้นอีกครั้งใน F1 ฤดูกาล 2022 แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นล่วงหน้า เพราะว่าเฟร์นานโด อลองโซตัดสินใจย้ายทีมอีกครั้ง จากอัลปีนไปอยู่กับแอสตันมาตินทีมแข่ง F1 สัญชาติอังกฤษ ด้วยสัญญาหลายปี เรียกได้ว่าอลองโซเนี่ยหักหน้าอัลปีนเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอลองโซมองว่าอัลปีนเนี่ยรถยังไม่ดีพอที่จะสู้กับคู่แข่งได้ อันนั้นประการหนึ่งปัญหาที่เฟร์นานโด อลองโซเริ่มจะมีความสัมพันธ์แบบตึงๆกับเอสเตบันโอคอนก็อีกประการหนึ่งและที่สำคัญที่สุดอัลปีนเสนอสัญญาอลองโซแบบปีต่อปี แต่อลองโซต้องการสัญญาหลายปี ที่สุดแล้วมันก็เลยเกิดการย้ายทีม และก็กลายเป็นว่าเกิดดราม่าในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แบบวุ่นวายเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะถูกวิจารณ์อย่างไรครับ ผลงานในสนามมันตอบคำถามได้เสมอ และ F1 สนามแรกฤดูกาล 2023 ที่ประเทศบาห์เรน เฟร์นานโด อลองโซจบอันดับ 3 ขึ้นโพเดียมครั้งที่ 199 ในชีวิตการแข่งขัน F1 นี่คือบทพิสูจน์เลยครับว่าหากรถดีพอ และปี 2023 รถของ Aston Martin มันดีขึ้นซะด้วย เฟร์นานโด อลองโซสู้เพื่อชัยชนะได้เสมอ ความเทพของเฟร์นานโด อลองโซนั้นอยู่ที่ตรงไหน คือการเค้นรถให้รีดประสิทธิภาพออกมาสูงสุด บางครั้งเนี่ยสูงกว่าศักยภาพรถที่ควรจะมีเสียด้วยซ้ำและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอลองโซเป็นคนที่พร้อมทำทุกอย่างเสมอเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หลายๆคนมองว่าเฟร์นานโด อลองโซนี่แก่เกินแกงแล้วในวัย 41 ปี ในวัยหลักสี่แต่เดมอนฮิล แชมป์โลก F1 ปี 1996 ชาวอังกฤษ เขามองว่าอลองโซเนี่ยยังมีดีพอพร้อมสอนเชิงนักแข่งรุ่นน้องอยู่เสมอ เดมอนฮิลพูดแบบนี้ครับ เขาคือปรมาจารย์ ผมหมายถึงว่าเขาเชี่ยวชาญในการเข้าใจการแข่งขัน เขาเชี่ยวชาญในการแข่งขัน เขาเอาตัวเองออกจากปัญหาได้เสมอ และความเห็นของเขาคืออะไรที่สุดยอดมาก เพราะเขารู้ดีว่าเขาต้องพูดอะไร เพื่อเป็นการโรยเกลือขยี้แผล หากจำเป็นต้องทำเพื่อได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และถึงอายุอานามจะปาเข้าไปหลักสี่แล้วก็ตาม เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้เฟร์นานโด อลองโซเนี่ยเป็นนักแข่ง F1 ที่คู่แข่งคนอื่นบน grid จะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด นี่แหละครับ เรื่องราวของเฟร์นานโด อลองโซแชมป์โลก F1 2 สมัยชาวสเปนที่หลายๆคนยกย่องให้เป็นเทพ และยังคงดุดันแบบไม่เกรงใจวัยอยู่เสมอ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับอลองโซบ้างครับ ชอบอลองโซตรงไหนบ้าง มี moment ไหนในความทรงจำของอลองโซอยู่บ้าง บอกเล่ากันมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ทิ้งท้ายครับฝากทุกท่านเช่นเคย ติดตามช่องทางทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย และหากท่านชอบใจชอบใจกับเรื่องราวในครั้งนี้ กด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube ที่กำลังทะยานเข้าสู่ 700,000 Subscriber แล้วนะครับสำหรับวันนี้ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยนต์คนรักความเร็วโดยผม JBP เจษฎาบุญสมขอลาทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ